การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยไม่หยุดพักกลางวัน สถานที่ให้บริการเข้าถึงได้อย่างสะดวก ด้วยรถสาธารณะและรถส่วนบุคคล มีป้ายบอกทางและจุดให้บริการอย่างชัดเจน ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ จุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดบริการ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่และลูกค้า พื้นที่ใช้งานมีความสะดวกง่ายต่อการเอื้อมจับ จุดสำคัญหรือจุดอันตรายได้รับการออกแบบให้เห็นได้ชัด มีพื้นที่กว้างขวาง มีแสงสว่างเพียงพอ ตอบสนองทุกสิ่งอำนวยความสะดวกจากผลสำรวจความต้องการของลูกค้า ห้องสุขาแยกชายหญิง สะอาด ถูกสุขอนามัย พร้อมให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมด้วยระบบคิว มีจุดแรกรับ มีจุดประเมินความพึงพอใจ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ แยกจุดสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสม และมีพื้นที่สีเขียว ร่มรื่น สวยงามตามธรรมชาติ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ ได้สำรวจความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง โดยออกแบบแบบสอบถามครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญ และได้วิเคราะห์ผลสำรวจเป็นประจำ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงที สาขามีช่องทางการรับฟังเสียงของลูกค้า สิบเอ็ด ช่องทาง โดยยึดขั้นตอนการดำเนินงานตามคู่มือที่กปภ.กำหนด พร้อมบันทึกข้อมูลของลูกค้าลงในระบบ โอ ไอ เอส เพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูล และโทรสอบถามความพึงพอใจของลูกค้า ภายหลังจากการให้บริการแล้วเสร็จ สาขามีระบบติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการอย่างชัดเจน พร้อมบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกในพื้นที่ นอกจากนี้สาขายังมีการวิเคราะห์ความต้องการด้านกำลังคนอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีอัตรากำลังที่เพียงพอ และให้บริการได้อย่างไม่หยุดชะงัก การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ ออกแบบอาคารสถานที่ให้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหรือบริการ เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้อย่างน้อย สิบเอ็ด รายการ ตามข้อ ห้า ของกฎกระทรวงและความมั่นคงของมนุษย์ สาขามีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ แบ่งแยกขยะออกเป็นสี่ถัง สี่สี สี่ประเภท พร้อมสนับสนุนแนวคิด Zero Waste สาขามีการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน เช่น การติดตั้งอุปกรณ์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนพลังงานไฟฟ้า กำหนดเวลาเปิดปิดไฟฟ้า ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายได้อย่างดีอีกด้วย สาขามีระบบการให้บริการออนไลน์ และสามารถแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องได้บางรายการ โดยสามารถดำเนินการได้ผ่านเว็บไซต์ ไลน์ เฟซบุ๊ก และแอปพลิเคชัน สาขามีการนำปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมาวิเคราะห์และแก้ไข เพื่อปรับปรุงการให้บริการ พร้อมถอดเป็นบทเรียน เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ และจัดทำเป็นองค์ความรู้ สาขายังมีการคิดค้นและแสวงหาวิธีการ เพื่อนำมาปรับปรุงและออกแบบการให้บริการสาธารณะ ให้สามารถตอบสนองปัญหาความต้องการของประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ ด้วยนวัตกรรมของสาขา การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ สาขามีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลต่างๆ ในรูปแบบดิจิทัล มีการปรับปรุงกระบวนการทำงาน ส่งเสริมการให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้บริการได้อย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีการเพิ่มช่องทางการให้บริการลูกค้า ตลอดจนวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงการให้บริการ นอกจากนี้ยังมีระบบ ซี ไอ เอส สามารถเชื่อมโยงข้อมูลลูกค้าได้ทั่วประเทศ มีการให้บริการ One Stop Service มีการสำรวจความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อพัฒนาการให้บริการ และได้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อลดภาระงานให้กับเจ้าหน้าที่และลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ เก็บแบบสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าหลายช่องทาง โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่ครอบคลุม คำนวณหากลุ่มตัวอย่างตามหลักสถิติสากล ทาโร่ยามาเน่ โดยสามารถคำนวณการลดระยะเวลาการให้บริการเกินค่าเป้าหมาย และยังสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายต่อปี สาขามีช่องทางการให้บริการรับชำระค่าน้ำหลายช่องทาง และออกให้บริการเชิงรุกนอกสถานที่ เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในพื้นที่ให้บริการ นอกจากนี้ลูกค้าสามารถรับบริการจากสาขาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกค้าของสาขาได้ใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ และนี่คือการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ มุ่งให้บริการลูกค้าด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความพึงพอใจ และความประทับใจให้แก่ลูกค้าได้อย่างสูงสุด